ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะทำขึ้นเพราะเนื่องจากว่ามีแฟนเพจ ของทาง Open นะครับ AR ได้ request มานะครับ ในส่วนของแฟนเพจที่ ไม่สามารถที่จะ ทำตามในส่วนของตัว source code ได้นะครับ คือว่า ไม่สามารถที่จะ edit source code ได้นะครับ แล้วก็ ครับเสนอในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ เป็นตัวผลิต Augmented Reality ซึ่งง่ายมากนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ Creator นั่นเอง นะครับก่อนอื่นนะครับเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ ถ้าหากว่าเราจะซื้อ license ก็คลิกที่ Buy License นะครับ หรือว่าเรามี Activate License นะครับ เราก็สามารถใส่ได้นะครับ ในที่นี้เรา ใช้ demo นะครับ เราก็กด continue เข้าไป นะครับ จากนั้นเราให้เราเลือกนะครับ เพื่อที่จะเลือกในส่วนของตัวที่ track นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวภาพเป็นตัว track นะครับ หรือว่าใช้ใบหน้า หรือว่าใช้ environment หรือว่าใช้ object ต่างๆนะครับ ในที่นี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนในส่วนของตัวที่ใช้นะครับ image tracking นะครับ ในที่นี้กดโอเคนะครับ เลือก marker ที่เราต้องการขึ้นมานะครับ ในที่นี้เราไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะต้องติดกรอบอีกต่อไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน AR ใน generation ที่ 2 นะครับ คือเราไม่ใช้กรอบแล้วนะครับ เราใช้ภาพนะครับ เป็นภาพอะไรก็ได้ที่เราเลือกขึ้นมา ในที่นี้ผมใช้ภาพนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเลือกนะครับ ว่าเราจะทำการเอาอะไรไปวางไว้บน marker นี้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเลือกในส่วนของตัว ที่เป็น 3D นะครับ เป็นโมเดลนะครับ ผมลองเลือกโมเดลขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าโมเดลนี้นะครับเป็น M2D ก็ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะ support โมเดลได้แบบไหนบ้างนะครับ ก็มี FBX นะครับ .dare .md2 นะครับ object แล้วก็ zip นะครับ ในที่นี้ md2 นะครับ เลือกแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่า Object นะครับ วางอยู่บนกลางแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ สไลด์นะครับ วาง Object หรือว่าเราจะหมุนนะครับ Object แล้วก็ขยาย นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ Object เราสามารถที่จะ control ได้นะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลอง นะครับ เราลองขยับดูนะครับ เมื่อโอเคเรียบร้อยนะครับ ให้เราลองนะครับ คลิกที่ Quick Preview นะครับตรง Start นี้นะครับ คลิก นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ในส่วนของ Player นะครับ นะครับ ก็ เอา marker นะครับที่เมื่อสักครู่เรา ได้ใส่ไปนะครับตัวนี้ นะครับเราก็จะเห็นว่าตัว Tiger นี้ขึ้นมาทันที นะครับตัวนี้เป็นโมเดล ที่ เรา วางไว้บน marker นะครับ ปิด ในกรณีที่นะครับเราจะใช้นะครับในส่วนของตัวที่เป็นวิดีโอ นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกนะครับเลือกวิดีโอขึ้นมานะครับ เห็นได้ว่าวิดีโอนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับเราสามารถที่จะขยาย นะครับขยายได้ นะครับ จากนั้นลองคลิก Start ดูนะครับ
ออกมานี่เลยนะ ไอ้ขี้ขโมยไหนดูสิเอาอะไรไปออกมานี่
นะครับ
เอาไปทำอะไรเนี่ยฮะ ถามว่าเอาไปทำอะไร
ก็จะ
เอาไว้ให้แม่
นะครับ มีทั้งวิดีโอนะครับทั้งภาพทั้งเสียงเกิดขึ้น
แม่ป่วยเหรอ
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
หมวยเกาเหลา
นะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ นะครับเป็นการที่เราเพิ่มนะครับในส่วนของตัว Object 3D นะครับแล้วก็วิดีโอลงไปในซอฟต์แวร์ นะครับ Augmented Reality นะครับที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับโดยใช้ภาพนี้นะครับหรือว่าเราจะใช้ภาพอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการอัพขึ้นไปบนคลาวด์นะครับเพื่อที่จะ ใช้งานผ่าน ตัว mobile นะครับไม่ว่าจะเป็น แท็บเล็ตหรือว่า ในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับสมาร์ทโฟนก็จะรองรับอยู่ทั้งหมด2ที่เขาเรียกว่า2ค่ายด้วยกันก็คือ Android แล้วก็ นะครับ iOS นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ ลองดาวน์โหลดไปใช้ได้นะครับ ก็ถ้าหากว่ามีปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ